สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจครับวันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่รัฐบาลเผยเกณฑ์ใหม่นะครับมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการศึกษาครอบคลุมสถานศึกษาที่ได้รับบริจาคมากขึ้นนะครับและที่สำคัญเนี่ยสามารถที่จะหักลดหย่อนภาษีได้2เท่าและต้องบริจาคผ่านระบบ e-donation ของกรมสรรพากรเท่านั้นนะครับโดยในเรื่องราวนี้นะครับในส่วนของรัฐบาลเองเนี่ยก็เปิดเผยว่าปัจจุบันมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการศึกษาฉบับใหม่ได้มีผลบังคับใช้แล้วนะครับเป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากรฉบับที่ 768 พุทธศักราช 2566 นะครับซึ่งได้มีการปรับปรุงเกณฑ์การบริจาคให้เกิดความครอบคลุมและลดความเหลื่อมล้ำในการรับบริจาคของสถานศึกษาแต่ละประเภททั้งนี้ตามมาตรการภาษีนะครับกำหนดสิทธิประโยชน์ทางภาษีแก่บุคคลธรรมดาที่บริจาคเงินบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่บริจาคเงินหรือทรัพย์สินให้แก่สถานศึกษา 5 ประเภทครับได้แก่ 1 สถานศึกษาของรัฐ 2 โรงเรียนเอกชนแต่ไม่รวมถึงโรงเรียนนอกระบบนะครับ 3 สถาบันอุดมศึกษาเอกชน 4 สถานศึกษาที่ตั้งขึ้นในประเทศไทยตามสนธิสัญญาหรือความตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกับทบวงการชำนาญพิเศษแห่งสหประชาชาติได้แก่สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียหรือว่า AIT และ 5 ครับสถาบันอุดมศึกษาซึ่งคณะกรรมการพัฒนาการจัดการศึกษาโดยสถาบันการศึกษาที่มีศักยภาพสูงจากต่างประเทศอนุมัติโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีได้แก่มหาวิทยาลัย CMKL และก็มหาวิทยาลัยอมตะนะครับซึ่งมาตรการภาษีฉบับใหม่เนี่ยปรับปรุงจากเกณฑ์เดิมครับโดยได้เพิ่มสถาบันอุดมศึกษาซึ่งคณะกรรมการพัฒนาการจัดการศึกษาโดยสถาบันการศึกษาที่มีศักยภาพสูงจากต่างประเทศอนุมัติโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีให้เป็นสถานศึกษาที่ได้รับบริจาคที่ผู้บริจาคจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยนะครับซึ่งทำให้เกิดความครอบคลุมสถานศึกษาได้รับการสนับสนุนเกิดการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยตามมานะครับแล้วก็ช่วยลดภาระด้านงบประมาณภาครัฐได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับตามมาตรการภาษีนี้ยังได้กำหนดว่าการบริจาคสนับสนุนการศึกษาที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยจะต้องเป็นการบริจาคผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คือ e-donation ของกรมสรรพากรเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนให้สถานศึกษาทุกแห่งเนี่ยใช้ระบบ e-donation และก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้บริจาคทั้งนี้มาตรการภาษีนี้มีผลสำหรับการบริจาคที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2565 ถึง 31 ธันวาคม 2567 นะครับโดยสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนั้นกรณีบุคคลธรรมดาสามารถนำมาหักเป็นค่าลดหย่อนได้ 2 เท่าของจำนวนเงินที่บริจาคนะครับแต่จะไม่เกิน10%ของเงินได้พึงประเมินหลังจากหักค่าใช้จ่ายและหักค่าลดหย่อนอื่นๆนะครับส่วนกรณีบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลก็สามารถนำเงินหรือว่าทรัพย์สินเนี่ยมาหักเป็นรายจ่ายได้ 2 เท่าของรายจ่ายที่บริจาคแต่จะไม่เกิน10%ของกำไรสุทธิก่อนหักรายจ่ายเพื่อการกุศลสาธารณะหรือเพื่อการสาธารณประโยชน์และรายจ่ายเพื่อการศึกษาหรือการกีฬานะครับทีนี้ไปดูกันต่อนะครับในส่วนของรัฐบาลที่มีการเปิดเผยถึงอุทยานแห่งชาติ2แห่งของไทยนะครับที่ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานมรดกอาเซียนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับพร้อมโรงเรียนไทยเนี่ยได้รับรางวัลสร้างจิตสำนึกด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับในเรื่องราวนี้นะครับในส่วนรัฐบาลก็เปิดเผยนะครับว่าในส่วนของการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมครั้งที่ 17 นะครับเมื่อวันที่ 23 และก็ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาที่นครหลวงเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานมรดกอาเซียนแห่งที่ 56 และอุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานมรดกอาเซียนแห่งที่ 57 อย่างเป็นทางการแล้วนะครับพร้อมกันนี้เนี่ยโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านหัวหินในฐานะตัวแทนประเทศไทยเนี่ยก็ยังได้ขึ้นรับรางวัลอาเซียน Eco Schools นะครับระดับมัธยมศึกษาและประถมศึกษาโดยถือเป็นโรงเรียนที่มีการพัฒนาการเรียนการสอนตามหลักการของโรงเรียนสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับหรือที่เรียกกันว่า Eco School นะครับซึ่งได้นำแนวคิดการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบนะครับประกอบด้วย 4 พันธกิจได้แก่นโยบายการจัดการเรียนการสอนการจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและก็รวมไปถึงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมมาเป็นกรอบในการพัฒนาโรงเรียนนะครับจนสามารถสร้างความตระหนักแล้วก็จิตสำนึกด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องซึ่งทางด้านของนายมนตรีเจือไทยสงฆ์นะครับอาจารย์จากโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านหัวหินเนี่ยยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้ารับรางวัล ASEAN Youth Eco Champions ในการประชุมครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งรัฐบาลก็ให้ความสำคัญนะครับกับการอนุรักษ์พื้นที่อุทยานแห่งชาติเพื่อรักษาและก็คงไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติของประเทศอย่างสมดุลและยั่งยืนซึ่งทุกความสำเร็จของการประกาศเป็นอุทยานมรดกอาเซียนนะครับเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งร่วมกันทำงานนะครับจัดเตรียมเอกสารให้ไทยเนี่ยผ่านเกณฑ์การประเมินแล้วก็ต้องชื่นชมนะครับการเรียนการสอนของโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านหัวหินซึ่งได้สามารถสร้างจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้กับเยาวชนจนได้รับความชื่นชมในระดับนานาชาติอีกด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของกรมการจัดหางานนะครับที่ได้มีการเตรียมตำแหน่งงานรองรับฤดูการท่องเที่ยวนะครับในช่วงไฮซีซั่นแนะนำว่าผู้ที่สนใจทำงานภาคบริการ มีงานรองรับในระบบไทยมีงานทำกว่า 5,305 อัตราด้วยกันนะครับทางด้านของนายไพโรจน์โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานนะครับก็เปิดเผยครับว่าหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 คลี่คลายลงเศรษฐกิจฟื้นตัวอีกครั้งภาคธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็บริการเนี่ยกลับมาเป็นธุรกิจหลักนะครับที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศไทยในช่วงใกล้เดือนพฤศจิกายนนะครับถึงช่วงเดือนเมษายนเนี่ยซึ่งเป็นฤดูกาลท่องเที่ยวสถานประกอบการต่างเตรียมการรองรับนักท่องเที่ยวอย่างคึกคักนะครับซึ่งก็เป็นโอกาสดีของแรงงานภาคบริการท่องเที่ยวและก็โรงแรมผู้มีทักษะหรือประสบการณ์ด้านงานบริการนะครับรวมทั้งผู้ที่จบการศึกษาใหม่และผู้ที่กำลังมองหาแรงงานนะครับเนื่องจากสถานประกอบการกลุ่มนี้เนี่ยกำลังต้องการรับสมัครแรงงานจำนวนมากเพื่อขับเคลื่อนกิจการนะครับทั้งในรูปแบบงานประจำและก็งานพาร์ทไทม์ทั้งยังพร้อมจ่ายค่าจ้างแล้วก็ค่าล่วงเวลาในอัตราสูงนะครับโดยล่าสุดเนี่ยกรมการจัดหางานได้สำรวจความต้องการแรงงานนะครับภาคบริการจากสถานประกอบการในเมืองท่องเที่ยวอาทิชลบุรีภูเก็ตเชียงใหม่ซึ่งก็ได้แจ้งความต้องการผ่านระบบไทยมีงานทำแล้วเนี่ยจำนวน 5,305 อัตราอาทิตำแหน่งงานบริกรพ่อครัวนะครับพนักงานดูแลลูกค้าแม่ค้าแล้วก็พนักงานต้อนรับแล้วก็คาดว่ายิ่งใกล้ช่วงไฮซีซั่นเนี่ยจะมีความต้องการแรงงานเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมากจึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจเนี่ยนะครับเข้ามาค้นหาตำแหน่งงานแล้วก็สมัครงานได้ด้วยตนเองที่แพลตฟอร์มไทยมีงานทำที่เว็บไซต์ไทยมีงานทำ .doe.go.th นะครับหรือว่าใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือที่แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าไทยมีงานทำก็ได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับทางด้านของอธิบดีกรมการจัดหางานยังบอกอีกนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยกรมการจัดหางานนะครับให้ความสำคัญแล้วก็ติดตามปัญหาขาดแคลนแรงงานในภาคธุรกิจท่องเที่ยวและบริการมาโดยตลอดมีการแนะแนวอาชีพนักเรียนนะครับนักศึกษาให้ทราบถึงความต้องการของตลาดแรงงานเพื่อเลือกเรียนในสายงานที่ตลาดเนี่ยมีความต้องการสูงอย่างเช่นสาขาการท่องเที่ยวการโรงแรมนะครับพร้อมนำโครงการ3มครับก็คือมีงานมีเงินมีวุฒิการศึกษาเพิ่มเชิญชวนสถาบันการศึกษาในภาคอีสานนะครับร่วมโครงการเพื่อส่งนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมาฝึกงานที่จังหวัดท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มทักษะสร้างรายได้ระหว่างศึกษานะครับร่วมกับการสนับสนุนการทำงานแบบรับรายได้เป็นรายชั่วโมงนะครับบูรณาการในส่วนของการทำงานร่วมกันกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานฝึกทักษะให้กับแรงงานในจังหวัดท่องเที่ยวในสาขาที่มีความขาดแคลนเช่นนวดไทยงานช่างแบบนี้เป็นต้นนะครับเพื่อให้ภาคท่องเที่ยวและบริการเนี่ยนะครับมีแรงงานคุณภาพเพียงพอและยั่งยืนนอกจากนี้ก็ยังเตรียมการในการเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเป็นระบบในจังหวัดที่มีคนหางานเป็นจำนวนมากแต่ไม่มีตำแหน่งงานว่างนะครับไปยังจังหวัดที่มีงานแต่แรงงานเนี่ยไม่เพียงพอในช่วงไฮซีซั่นสำหรับทุกคนที่ต้องการมีงานทำนะครับสามารถใช้บริการกับกรมการจัดหางานได้ที่แพลตฟอร์มไทยมีงานทำนะครับซึ่งรวบรวมตำแหน่งงานจากทั่วประเทศไว้จำนวนมากนะครับ คนหางานก็สามารถที่จะค้นหาข้อมูลตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับตนเองโดยแมทชิ่งตำแหน่งงานตามพื้นที่และภูมิลำเนารวมถึงจับคู่ตำแหน่งงานจากความรู้ความสามารถและทักษะที่มีอยู่นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการให้บริการประกาศรับสมัครงานสำหรับนายจ้างสถานประกอบการโดยการลงทะเบียนนายจ้างนะครับเพื่อประกาศตำแหน่งงานและก็คัดลอกรายชื่อผู้หางานซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับบริการโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับหรือว่าใครที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 หรือว่าสายด่วนกระทรวงแรงงานนะครับที่หมายเลข 1506 กด 2 กรมการจัดหางานนั่นเองนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามในผลงานของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 65 นะครับซึ่งจะมีการแถลงผลงานในวันที่ 7 กันยายน 2565 นี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรัฐบาลดิจิทัลนั่นเองนะครับโลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อมวลมนุษยชาติเนื่องจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นในขณะที่ความมั่นคงและปฏิสัมพันธ์ของคนในสังคมลดลงและนี่คือแนวโน้มสถานการณ์และความท้าทายที่สำคัญ 1. ครับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนับวันเนี่ยก็จะก่อให้เกิดภัยคุกคามทางธรรมชาติที่หลากหลายและทวีความรุนแรงส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นวงกว้างทั้งน้ำท่วมไฟป่าลมพายุอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นจนถึงขั้นที่เรียกกันว่าภาวะโลกรวนนะครับซึ่งเป็นสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกในขณะนี้นะครับรวมทั้งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศเนื่องจากบางประเทศเนี่ยมีการบังคับใช้มาตรการด้านสิ่งแวดล้อมเป็นมาตรฐานการค้า 2. การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลนะครับผลักดันให้เกิดการแข่งขันทางธุรกิจอย่างรุนแรงเนื่องจากองค์กรและอุตสาหกรรมยุคใหม่ได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ของตนโดยเฉพาะการนำเทคโนโลยีด้านอวกาศมาใช้นอกจากนั้นเนี่ยการนำระบบข้อมูลขนาดใหญ่หรือว่า Big Data มาใช้ในการขับเคลื่อนองค์กรและธุรกิจเกิดสังคมดิจิทัลนะครับทำให้ขีดความสามารถในการเข้าถึงและการใช้ประโยชน์จากข้อมูลภายใต้การรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์มีความสำคัญอย่างยิ่ง 3. การเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพหลังจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 คนทั่วโลกได้หันมาใส่ใจในการดูแลสุขภาพตนเองเนี่ยมากขึ้นนะครับกลายเป็นกระแส wellness หรือว่าการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันนอกจากนั้นเนี่ยแนวโน้มประชากรสูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นได้ก่อให้เกิดผลกระทบทางด้านสังคมและเศรษฐกิจเนื่องจากประชากรที่สูงอายุมีความต้องการในการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นในขณะที่แรงงานหนุ่มสาวตามความต้องการของตลาดมีจำนวนลดลง 4. การแข่งขันของชาติมหาอำนาจจากระเบียบโลกเดิมที่นำเดี่ยวโดยสหรัฐอเมริกากำลังถูกท้าทายจากขั้วมหาอำนาจใหม่และมีการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสู่ระเบียบโลกใหม่นะครับเกิดการแบ่งขั้วแล้วก็หาพันธมิตรทางการเมืองและเศรษฐกิจในเวทีระหว่างประเทศส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพในภูมิภาคและก็การกำหนดนโยบายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและการทหาร 5 ครับ ความเปราะบางของเศรษฐกิจโลก จากผลกระทบภายหลังโควิด -19 ซ้อนกับความขัดแย้งรัสเซียยูเครน ตลอดจนการแข่งขันเชิงภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศมหาอำนาจ ส่งผลให้เกิดภาวะเงินเฟ้อกำลังซื้อที่ลดลงทั่วโลก ความไม่มั่นคงทางอาหารและพลังงาน ตลอดจนการแบ่งแยกของห่วงโซ่การผลิต ก่อให้เกิดมหันตภัยทางเศรษฐกิจ 6 ครับ สถานการณ์ความเหลื่อมล้ำในปัจจุบันมีความรุนแรง และเชื่อมโยงในหลายมิติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำทางด้านทรัพย์สิน ด้านกฎหมาย ด้านคุณภาพชีวิต รวมถึงการเข้าถึงโอกาสต่างๆ เช่น การศึกษา การสาธารณสุข และเทคโนโลยี ซึ่งเป็นความท้าทายของรัฐบาลทุกประเทศที่จะบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เพื่อลดความเหลื่อมล้ำเหล่านี้ให้เหลือน้อยที่สุด ประเทศไทย สังคมไทย ต้องรับมือกับความท้าทายเหล่านี้อย่างไร เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศให้ครอบคลุมทุกมิติอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนนะครับ ก็เป็นในส่วนของผลงานนะครับของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 65 นะครับ ในวันพรุ่งนี้นั้นก็จะมีในส่วนของตอนต่อๆไปเนี่ยมาให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาในช่วงของรายการใจถึงใจนั้นหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วิ่งเพื่อผู้เสียสละ วิ่งเพื่อสุขภาพ วิ่งได้บุญ Run for Hero องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรม Run for Hero รวมพลังวิ่งเสริมสร้างสุขภาพ เพื่อนำรายได้ไปสงเคราะห์ช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึก รวมทั้งจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ในวันเสาร์ที่ 2 กันยายน 2566 ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สวนหลวงร.9 กรุงเทพมหานคร สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทาง Facebook Fanpage Run for Hero รวมพลังวิ่งเสริมสร้างสุขภาพ รวมพลังวิ่งเพื่อผู้เสียสละ Run for Hero
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย